I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man, not superhuman.
I'm not superhuman.
Someone save me from the hate. It's just another war, just another family torn.
Falling from my feet today.
Just a step from the
ผม พันตำรวจโทอนุชาจิตยง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสระแก้ว ทำหน้าที่กำลังกองร้อย1นำกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจจังหวัดสุพรรณบุรี จำนวน2กองร้อยยอดกำลังพล340 นาย มาเพื่อทำพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะและข้าราชการตำรวจซึ่งได้รับมอบหมาย ให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปีงบประมาณ 2565 วันนี้พร้อมแล้วครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ตามที่ตำรวจภูธรภาค 7 สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดในสังกัด ปรับรูปแบบการจัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนใหม่ และให้ดำเนินการฝึกทบทวนให้กับกำลังพลตามรูปแบบที่ปรับใหม่ ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีได้ทำการปรับรูปแบบการจัดกำลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงกำหนดการฝึกอบรมตามโครงการฝึกทบทวนเจ้าพนักงาน ดูแลการชุมนุมสาธารณะ และข้าราชการตำรวจซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะ ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พ.ศ. 2558 ประจำปีงบประมาณ 2565 ให้เป็นไปตามรูปแบบยุทธวิธีตำรวจและการดูแลการชุมนุมสาธารณะ โดยกำชับการฝึกยุทธวิธีขั้นพื้นฐานในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 ณ บริเวณสนามเฮลิคอปเตอร์จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านรองผู้บังคับการ ที่เพื่อนน้องข้าราชการตำรวจตลอดจนคณะวิทยากร ที่รักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมเจ้าพนักงานการดูแลการชุมนุมสาธารณะและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช 2558 ประจำปีงบประมาณ 565 ของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ ตามที่ผู้กับอำนวยการ ตำรวจภูธรสุพรรณบุรีได้กล่าวรายงานทราบถึงแนวคิด นะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการเปิดการฝึกอบรมทบทวนเจ้าพนักงานการดูแลการชุมนุมสาธารณะในวันนี้นั้น ผมอยากเรียนเลยว่า กองร้อยควบคุมฝูงชนซึ่งได้รับคำสั่งโดยผมมอบหมายให้ท่านรองวัฒนารองผู้จัดการฝ่ายความมั่นคง ในการควบคุมอำนวยการบริหารสั่งการการ ปฏิบัติทุกครั้งเมื่อมีปฏิบัติเมื่อมีสั่ง ที่เพื่อนน้อง วันนี้มีทั้งผู้ผ่านการอบรมได้รับใบประกาศมาแล้วบางท่านก็อาจจะเข้ามาใหม่เนื่องจากมีการปรับกองร้อยจาก155นาย เป็น170นาย นะครับ ตามที่ทางฝ่ายบริการได้นำเรียนไปแล้วนั้น การปฏิบัติการฝึกแต่ละครั้งต้องยึดหลักรูปแบบและยุทธวิธี ขั้นตอนตามขั้นตอนการฝึกโดยเคร่งครัด การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนแต่รัฐก็สามารถจำกัดได้โดยอาศัยตามพระบัญญัติตามกฎหมายนี้ ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย และ เพื่อดูแลการชุมนุมเป็นด้วยความเรียบร้อยไม่ก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือกระทบต่อสิทธิของบุคคลอื่นเราต้องพร้อมทั้งด้านจิตใจและร่างกาย เพราะฉะนั้นแล้วการฝึกฝนในครั้งนี้นอกจากว่า save ชีวิตพวกเรา save ร่างกายพวกเราแล้วยังต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขขั้นตอนกฎหมาย ขอให้ทุกท่านตั้งใจ ฝึกตามวิทยากรและที่จะมอบหมายให้ในวันนี้ ในทุกภารกิจ เราต้องประเมินว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ซึ่งเราผ่านมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคำนึงว่าเรานี้ไม่ใช่เป็นรบกับคนร้ายคือพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นคนไทยเป็นญาติเราแต่เราต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขรูปแบบขั้นตอนและปฏิบัติตามกฎหมายถ้าทำผิดกฎหมาย เราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายซึ่งวันนี้วิทยากรจะได้ถ่ายทอดทั้งยุทธวิธีและ ในเนื้อหาวิชาการนะครับก็ฝากพวกเราทุกคนให้ตั้งใจฝึกและจะเป็นประโยชน์ในที่เราจะต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในโอกาสต่อไปนะครับโอกาสนี้ นะครับก็ขอให้พี่เพื่อนน้องทุกคนตั้งใจทุ่มเท ในการฝึก กองร้อยควบคุมชนในวันนี้และก็ขอให้การฝึกวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามที่ทางจังหวัดตั้งใจไว้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะและข้าราชการตำรวจซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะปีพุทธศักราช 2558 ประจำปีงบประมาณ 2565 ของตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีในบัดนี้ขอบคุณครับ
หมดแถวเก้า แสดงความเคารพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ประธานในพิธีตรงหน้าเตรียม ยกออก อึ๊บ
I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man, not superhuman.
I'm not superhuman.
Someone save me from the hate. It's just another war, just another family torn.
From my feet today.
Just a step from the edge, just another day in the world we live. I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me.
Just in time.
I've gotta fight today to live another day. Speaking my mind today.
My voice will be heard today.
I've gotta make a stand, but I am just a man.
I'm not superhuman.
My voice will be heard today. It's just another war, just another family torn.
My voice will be heard today.
It's just another kill. The countdown begins to destroy us. I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me. I need a hero to save my life. I need a hero just in time. Save me just in time. Save me just in time. Who's gonna fight for what's right? Who's gonna help us survive? We're in the fight of our lives.
We're not ready to die.
Who's gonna fight for the weak? Who's gonna make 'em believe? I got a hero living in me. I gotta fight for what's right. Today I'm speaking my mind. If it kills me tonight,
I will be ready to
a hero's not afraid to give his life. A hero's gonna save me just in time. I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me. I need a hero. Who's gonna fight for what's right? Who's gonna help us survive? I need a hero. Who's gonna fight for the weak? Who's gonna make 'em believe? I need a hero. I need a hero. A hero's gonna save me just in time.